จังหวัดเชียงรายเปิดเส้นทางท่องเที่ยวใหม่ในช่วงกรีนซีซั่นจัดกิจกรรม เอฟ เอ เอ็ม Trip เส้นทางชากาแฟโกโก้ รสชาติเหนือเส้นขอบฟ้าครับ สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงรายนำโดยนายเสริฐชัยยานันตา ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงราย ร่วมกับภาคเอกชนและสื่อมวลชน ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางท่องเที่ยว สอง วัน หนึ่ง คืน ครอบคลุมทั้งไร่ชากาแฟและโกโก้ ภายใต้โครงการพัฒนากิจกรรม และการตลาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงกรีนซีซั่น มุ่งเน้นสร้างสรรค์ประสบการณ์ท่องเที่ยวที่แตกต่าง พร้อมยกระดับมูลค่าและเผยแพร่ชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์ ชากาแฟเชียงราย สู่ตลาดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศครับ
โดยคณะได้เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายอาทิไร่ชาสุวิรุณอำเภอแม่ลาวแหล่งผลิตชาออร์แกนิกคุณภาพพรีเมียมร้านชอบบราซารีคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่นฐานปฏิบัติการดอยช้างมูบอำเภอแม่สายชมวิวทะเลหมอกหน้าฝนบนดอยผาฮีอำเภอแม่สายเวิร์กช็อปช็อกโกแลตด้วยนะคะที่ร้านโบช็อกโกแลตอำเภอแม่จันค่ะกิจกรรมในครั้งนี้ก็ช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์ชากาแฟโกโก้ของเชียงรายและส่งเสริมภาพลักษณ์จังหวัดในฐานะแหล่งท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ระดับนานาชาติค่ะ